รรคเพื่อไทย ตามที่การชุมนุมคัดค้านรัฐบาล ได้ดำเนินการมากว่า1 เดือน และการชุมนุมที่ตอนแรกๆสงบ แต่ต่อมาได้มีการใช้ความรุนแรง ปิดถนน ยึดสถานที่ราชการ ทำร้ายเจ้าหน้าที่ ข่มขู่สื่อมวลชน และแม้ว่าท่านนายกรัฐมนตรี จะเปิดพื้นที่ในการพูดคุยกัน และเสนอลาออกหรือยุบสภา แต่ฝ่ายผู้ชุมนุมก็ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว และพรรคการเมืองฝ่ายค้านพรรคหนึ่ง ก็ได้มีมติ ให้สส ทั้งหมดลาออก และประกาศว่าจะไปร่วมต่อต้านรัฐบาล กับม็อบที่อดีตสมาชิกพรรคนี้ได้ไปก่อตั้งล่วงหน้าไว้แล้ว และต่อมา ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ประกาศยุบสภาไปเมื่อเช้า วันนี้ เพื่อคืนอำนาจ การกำหนดอนาคตของประเทศ ผ่านการเลือกตั้ง ให้แก่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พรรคเพื่อไทยขอแถลงว่า 1. พรรคเพื่อไทย สนับสนุน การตัดสินใจของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ว่าเป็นการตัดสินใจทางการเมืองที่กล้าหาญ และมีความรับผิดชอบ เพื่อก้าวข้ามความขัดแย้ง และหาทางออกทางการเมือง แสดงให้เห็นถึงการเคารพ การตัดสินใจของพี่น้องประชาชน ที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ให้เป็นผู้กำหนดอนาคตของประเทศ และถือและเลือกพรรคที่จะเข้า มาเป็นรัฐบาล บริหารประเทศ โดยผ่านการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์และเที่ยงธรรมต่อไป 2. พรรคเพื่อไทยเห็นว่าการชุมนุมทางการเมืองนั้น สามารถกระทำได้ ถ้าเป็นการชุมนุมที่สงบ สันติ ปราศจากอาวุธ แต่การชุมนุมที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ และกลุ่มที่เรียกตนเองว่ากปปส.และเครือข่ายในครั้งนี้ หาเป็นเช่นนั้นไม่ อีกทั้งมีประชาชนกลุ่มหนึ่ง กลุ่มอื่นๆครับเสียชีวิตและบาดเจ็บ พรรคเพื่อไทยตระหนักดีว่า ในปี 2553 การชุมนุมของพี่น้องประชาชน ที่มาเรียกร้องประชาธิปไตย ประชาชนต้องเสียชีวิตถึง 99 ศพ และบาดเจ็บกว่า 2,000 คน ซึ่งยังเป็นบาดแผลที่ฝังลึกในสังคมไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้น พรรคเพื่อไทยเห็นว่าการตัดสินใจยุบสภาของท่านนายกรัฐมนตรี เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงบานปลาย และทำให้คนไทยต้องบาดเจ็บล้มตายดังเช่นในอดีต เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง และหวังว่าพี่น้องชาวไทยจะได้เข้าใจถึงความจำเป็นในการตัดสินใจยุบสภาในครั้งนี้ 3. พรรคเพื่อไทยขอเรียกร้องให้นายสุเทพเทือกสุบรรณและกลุ่มต่อต้านรัฐบาล ได้ยุติการประท้วงเพื่อคืนสถานที่ราชการและถนนหลวงให้กับข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อใช้ทำงานบริการประชาชน และให้การสัญจรไปมาเป็นไปด้วยความสะดวก ทั้งนี้เพื่อคืนความปกติสุขให้แก่พี่น้องคนไทยในเดือนมหามงคลนี้ 4. พรรคเพื่อไทยขอเรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์และพรรคการเมืองอื่นๆ ได้ร่วมเสนอนโยบายของพรรคในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในกรอบของกฎหมายอย่างเต็มที่ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งประเทศได้ใช้ประกอบการตัดสินใจในวันเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยขอกราบเรียนพี่น้องคนไทยว่า พรรคเพื่อไทยยึดมั่นในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายบ้านเมือง พรรคเพื่อไทยสัญญาที่จะรักษาระบอบประชาธิปไตยและหลักนิติธรรม ทั้งนี้เพื่อจรรโลงสังคมไทยให้มีความมั่นคงทางการเมือง มีความสงบสุขทางสังคม และเพื่อให้ประชาชนมีอนาคตที่ดีต่อไป พรรคเพื่อไทย วันที่ 9 ธันวาคม 2556 ครับ